มาดูเรื่องแรกกันก่อนครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่งก็สรุปความเห็นนะครับกรณีเรื่องของค่าเสียหายที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้นะฮะประเด็นนี้มีเม็ดเงินที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 35,000 ล้านกว่าบาทด้วยกันคุณมนัสแจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลางครับก็พูดถึงคณะกรรมการความรับผิดทางแพ่งของกระทรวงการคลังนะครับที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดก็สรุปความเสียหายจากโครงการ จำนำข้าวนะฮะซึ่งคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต้องจ่าย สำหรับฤดูการผลิต 2556/2557 นะครับก็คิดเป็นเงินทั้งหมด 35,717 ล้านบาทซึ่งนี้เป็นเพียงแค่ 20% ของความเสียหายทั้งหมดนะที่เกิดขึ้น 180,000 ล้านบาทคือทางคณะกรรมการเห็นว่าก่อนเริ่มโครงการนะฮะ ก็มีเสียงทักท้วงมาจากทางฝั่งของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็มีทางปปช.ท้วงติงมาแล้วแต่ว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เองก็ยังเดินหน้าโครงการนี้ต่อถือว่าเป็นความประมาทร้ายแรงครับส่วนความเสียหายที่เหลืออีก 80% อันนี้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะใครรับผิดชอบตรงไหนก็ไปเรียกค่าเสียหายเอาโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยต้องเป็นผู้ลงนามถ้าสมมุติว่าลงนามมาแล้วนะครับและส่งหนังสือเรียกความเสียหายแล้วทางคุณยิ่งลักษณ์เองอาจจะสามารถ ยื่นศาลปกครองเพื่อขอทุเลาคำสั่งหรือว่าเพิกถอนคำสั่งก็ได้แต่ว่ามันต้องไปสู้อีกทีหนึ่งว่าในฝั่งของศาลปกครองจะว่ายังไง
ค่ะทีนี้ในฝั่งของรัฐบาลค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าคดีความที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์พิจารณาตามขั้นตอนยุติธรรมก็ขอให้ทีมทนายของคุณยิ่งลักษณ์ช่วยอธิบายให้อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าใจด้วยการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์ว่านั่งอยู่ดีๆก็ต้องมารับคดีทั้งหมดอันนี้สะท้อนถึงการขาดข้อมูลที่ควรจะได้รับนะคะแล้วก็กล่าวไปถึงคำสั่งตามมาตรา 44 ให้อำนาจกรมบังคับคดียึดทรัพย์อันนี้เป็นการดำเนินการคู่ขนานกับคดีในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็สามารถที่จะทำได้
ครับ
มีอีกกรณีค่ะที่เป็นการเรียกค่าเสียหายจากการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G ที่เรียกค่าเสียหายกับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์กับพวกนะคะก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตรันตาภรณ์กับคุณชุติมาบุญยประพัฒน์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ลงนามไปแล้วเรียกค่าเสียหายจากอดีตนักการเมือง2คนก็คือคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ต้องใช้จ่ายต้องชดใช้เงิน 1,770 ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณภูมิสารผลค่ะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ต้องจ่าย 2,300 ล้านบาท
ครับ
มีข้าราชการอีก 4 คนด้วยนะคะที่ต้องชดใช้ 4,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
คือต้องแยกกันนะฮะของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นคดีความตามปกติเป็นการรับผิดทางแพ่งนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของคุณบุญทรงกับคุณภูมิเนี่ยเป็นกรณีของคำสั่งมาตรา
ค่ะ
44 ที่ออกมาก็เป็นการลงนามโดยทางฝั่งของคุณอภิรดีตันตราภรณ์ลงนามแทนนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้คุณชุติมาบุญญภัสสรปลัดกระทรวงพาณิชย์นี่นะฮะลงนามแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์